เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีรวมสืบสานประเพณีเตรียมพร้อมจัดงานวันลอยกระทง 8 จุดเช็คอิน พร้อมความบันเทิงครบครันค่ะ เรียกว่านี่เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีโดยนายประเสริฐบุญประสอบนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีจัดเตรียมความพร้อมจัดงานวันลอยกระทงในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ในปีนี้ก็ตรงกับวันที่ 15 พฤศจิกายน 2567 เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีท้องถิ่นอันดีงามตลอดจนเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยนะโดยจะมีกิจกรรมประกวดกระทงทางประเภทสวยงามประเภทความคิดสร้างสรรค์การประกวดหนูน้อยนพมาศการประกวดภาพวาดในหัวข้อลอยกระทงวิถีไทยและยังมีขบวนแห่กระทงจากสำนักงานเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีไปยังบริเวณริมเขื่อนการแสดงดนตรีบริเวณสะพานนาริตและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายกับ8จุดเช็คอินทั่วเขตเทศบาล
อืม ครับก็มี จุดแรกเนี่ยบริเวณริมเขื่อนแม่น้ำตาปีจุดร่องชุมชนวัดถาทองนะครับจุดร่ามถนนตัดไม่ในลึกจุดที่เนี่ยลานจอดรถโรงแรมไดมอนด์พลาซ่านะครับจุด5ริมบึงคุ้นทะเลจุด6เนี่ยสะพานรพชนะครับจุด7เนี่ยปากน้ำตาปีจุด8บริเวณลานอเนกประสงค์ซอยกาญจนาวิถี16นะครับนายกแกบอกว่านะได้จัดเตรียมความพร้อมไว้แล้วนะในเรื่องของมาตรการความปลอดภัยนะครับได้รับความร่วมมือจากกรมเจ้าท่าอาสาป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยควายพลเรือนหรืออปพรเศรษฐกิจนะครับเข้ามาดูแลอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่จะมาร่วมลอยกระทงในวันเพ็ญเดือน12น้ำกระนองเต็มตลิ่งวันที่15พฤศจิกายนนี้ครับ
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ปีนี้ที่เป็นไฮไลท์คือเรา จะจัดให้มีการแสดง ดนตรีย้อนยุครำวงย้อนยุคซึ่ง เป็นการแสดงของเยาวชน ผู้ปกครองและก็ประชาชนโดยทั่วไปก็จะได้รับชมการแสดงของลูกหลานอันนี้คือไฮไลท์ปีนี้โดยเฉพาะที่บึงขุนทะเลปีนี้กิจกรรมจะใหญ่ขึ้นนะครับจะขยายขึ้น ที่ ริมเขื่อนและก็ที่ลานจอดรถของโรงแรมไดมอนด์ เราก็จะมีสไลเดอร์กระทงนะครับเอากระทงไปวางแล้วก็ลอยไปตามน้ำลงไปในแม่น้ำเจ้าท่าก็ขอร้องให้มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ในน้ำเจ้าท่าเองก็จะมาดูส่วนบนบกของเราก็จะมีอปพร.มีเทศกิจใส่เสื้อชูชีพ แล้วก็เตรียมห่วงยาง ไว้อย่างน้อยที่ละ2ห่วงนะครับ มีอยู่จุดหนึ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็คือตรงบริเวณสะพานนฤทธิ์ซึ่งเรามี ที่ลงไป เป็นโป๊ะลงเรือนะครับชาวบ้านก็จะไปลอยกระทง ตรงนั้นนี่เรามีป้ายแล้วก็มีป้ายติดจำกัดจำนวนคนที่ลงไปลอยกระทง แล้วก็มี กระชอนเตรียมไว้ให้นะผมก็เชื่อว่าปีนี้ทุกท่านก็จะได้มาร่วมกันลอยกระทง ลอยสิ่งที่ไม่ดีๆไปรับสิ่งใหม่ๆสำหรับปีใหม่ไทยของเรานะครับ